สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขประตูยางไม่ดูดนะครับ ประตูตู้แช่ ยางไม่ดูด ยางไม่ดูดนี้สาเหตุไม่ใช่ยางเสื่อมสภาพหรือว่ายางเสียนะครับ มาจาก ตรงบานพับตัวล่างมันทรุดนะครับ ตรงโครงสร้างตรงขอบประตู ของบานพับบานล่างมันทรุด เราก็จะทำการแก้ไขโดยการถอดบานประตูออกก่อนนะครับ ก็จะมีน็อตยึดอยู่3ตัว เราก็จะถอดน็อตเอาบานพับตัวบนนะครับ บานพับตัวบนออกแล้วก็ยกบานประตูออกมาได้เลยนะครับ พอบานประตูออกแล้วเราก็จะมาทำการแก้ไขตรง บานพับตัวล่างนะครับ ที่ว่าโครงสร้างของตู้มันทรุดลงนะ มันรับน้ำหนักประตูแล้วมัน นานๆมันก็จะทรุด ทีนี้เราจะมา ผ่าตรงร่องตรงกลางตรงนั้นมันจะเป็นพลาสติกนะครับ เราก็จะผ่าเพื่อที่จะ ยัดแผ่นสแตนเลสเข้าไป พอยัดสแตนเลสเข้าไปแล้วเราก็จะ เจาะ ยิงสกรูเพื่อยึดกับสแตนเลสที่ว่าเรายัดเข้าไปไว้ก่อน เพื่อดึงเอาตรงขอบที่มันทรุดเข้าไปครับ เราก็จะใช้สกรูเกลียวปล่อย ดึง ตรงขอบ บริเวณที่ บานพับ ยึดอยู่อะครับ ที่มันทรุดไว้ ให้แน่นนะครับ พอเราเจาะยิงสกรูตรง ขอบตรงบานพับให้แน่นแล้ว เราก็จะนำแผ่นสแตนเลส ตัดมาแปะข้างบนอีกทีนะครับ เพื่อ ช่วยรับน้ำหนักอีกชั้นหนึ่งครับ คือตรงข้างบนเนี่ยปกติมันก็จะเป็นเฟรมพลาสติกนะครับ ซึ่งการรับน้ำหนักก็จะ ไม่ค่อยดี ก็จะใช้แผ่นสแตนเลสตัด แปะแล้วก็เจาะยิงรีเวท เพื่อรับน้ำหนัก อีกแรงหนึ่งครับ ป้องกันไม่ให้มัน ทรุดออกมาอีกครับ ก็จะยิงตรงริมนะครับ เพราะว่า ตรง ขอบ ของโครงตู้มันจะมี คิ้วพลาสติกเสียบไว้แล้วมันจะมีขอบที่เป็นโครงเหล็กอยู่นิดเดียวครับ ประมาณ1 เซนเราก็จะยึดตรงนั้นแหละครับ ตรงริมทั้งข้างนอกข้างในนะครับ พอเราเจาะยึดตรงนี้เสร็จก็นำบานประตูใส่กลับเข้าที่ได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ เอา บานพับตัวบนเสียบใส่ประตูแล้วก็ดันเข้าก็ยึด น็อต3ตัว เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมานำแนะนำให้อีกนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ